อันนี้มาแต่งให้ ตลาดนี้อันเพิ่นบ่ให้ใส่ถุงพลาสติกทุกคน สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่ที่ตลาดเช้าเนาะทุกคนอยู่ นี่นะแถว สถานีรถเมล์เนาะตอนนี้ประมาณ6 โมงป่าย6 โมงครึ่งนี่แหละทุกคน ตอนเช้านี้ประดับดินจะพาทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งตลาดขัวดินได้ทุกคน อันนี้จะเป็นรถเมล์ที่เพิ่นเตรียมจะออกเดินทางแต่ละเส้นแต่ละสายเป็นรถเมล์ประจำทางในนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน วันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าทางเข้าของตลาดขัวดิน คนบักหลาย อันนี้มาแฟน
มักแฟน
เขียวๆที่เป็นกำลังสร้างนี่คือของ PLC Mall เนาะทุกคน แม่งอีหยังอันนี้
แข็ง
อ๋อ คนบักหลายๆทุกคน สบายดีขายข้าวจีปาเต้หวะ
ไปแล้ว
ขายก้อนเท่าไหร่อยู่นี่
5,000 กีบ
อ๋อก็บ่ได้แพงก้อนบักใหญ่ๆเนาะ
แม่นแล้ว
ขายทุกมื้อหวะ
แอน พี่น้องก็ขาย
นี่มาแต่งให้
แค่ฉันต้องไป ที่ใหม่
อันนี้เป็นมะกอเข้า แต่แนวแซ่บๆ คนมา
ยาฆ่าหมูข้าวหมูแมงสาบเด้อยาฆ่าหมูเด้อ หอย สั้น โล 5,000นี่5อันนี้3 โล 5,000 ไปอันนั้นก่อนไปเอาจองก่อนก็ได้นี่บ่มีจอง
นี่มักแคน
เออพอจะขายอันนี้อ่ะ
อ๋อขายเป็นโลโลละ3,000หวะ
เออโลละ3,000กีบ
อ๋อ ก็บ่ได้แพงเนาะ
เออ โอเค
นี่เป็นขิง ทุกคนเป็นผักเป็นหมากไม้เป็นอหย่างอยู่ตลาดโคดินนี่ก็จะถูกกว่าตลาดน้อยทั่วๆไป อันนี้โลละ5,000กีบ ถ้าอยู่ตามตลาดน้อยทั่วๆไปราคาจะแพงไปอยู่นี่น้อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นราคาทรงเป็นราคาถูกกว่านี้ก็ต้องไปตลาดโอซี่ที่อยู่หนองแตงทุกคน แล้วก็ตลาดนี้ก็จะถูกลงมา จะแพงกว่าตลาดโอซี่น้อยหนึ่งว่าซั่นๆเนาะทุกคน แต่ว่าก็บ่ได้แพงหลาย หลายๆตลาดก็มักมาซื้อผักซื้อหมากไม้ซื้ออย่างอยู่ ตลาดโคดินนี้ไปขายต่ออยู่ตามตลาดน้อยต่างๆแต่ว่า ตลาดโคดินนี่ก็ส่วนหลายก็น่าจะไปหับเอาเป็นพวกผักพวกอย่างจากตลาดโอซี่ที่อยู่หนองแตงนั่นมาขายอยู่บ่อนนี้อีกต่ออีกทีหนึ่งเนาะ เพราะอยู่ตลาดออสซี่อยู่หนองแตงนะตอนกลางคืน ตอนเช้าๆหรือว่าตอนแลงๆตอนกลางคืนน่ะเขาเจ้าสิเน้นเป็นขายส่งเนาะขายเป็นหมื่นเป็น กระสอบบ่เป็น หลายๆกิโลจังซี่เนาะ แล้วเขาเจ้าก็เอามาขายอยู่นี่ต่อ ส่วนอยู่ตลาดนี้ตลาดขัวดินนี้ก็จะมีทั้งขายย่อยแล้วก็ขายส่งแต่ส่วนหลายจะเน้นขายย่อยอยู่นี่ คนจะเอาเป็น 2-3 กิโลบ่หรือว่าเป็น 2-3 พันบ่อย่างจังซี่เนาะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะเป็นห้านขายย่อยสลายกว่าแต่ก็มีห้านขายส่งแต่ก็บ่หลายอยู่นี่
3,000 กีบ3,000 กีบ
ได้ <laughs> อยู่ตึกนี้ทุกคนสองตึกนี้ก็จะเป็นตึกของ Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดขัวดินตอนเช้าๆทุกคนตอนนี้ก็จะประมาณสัก 6:30 7 โมงยังประมาณหรือว่า7 โมงประมาณนี้ประดับดินก็บ่ได้เบิ่งโมง พยายามว่าเขาเจ้าขายมักแตงเนี่ยเขาเจ้าก็ขายทรงแล้วก็ขายย่อยนำตัวที่เป็นธงใหญ่นี่เขาเจ้าใส่ขายทรงอันนี้จะเป็นขายย่อย ในเดือนนี้เพิ่นจะขายเฉพาะตอนเช้าๆได้ทุกคนประมาณเริ่มต้นประมาณสัก5 โมงตอนเช้านี่5 โมงตอนเช้าไปฮอดประมาณสัก 8-9 โมงเดี๋ยวเพิ่นก็สิเลิกละแล้วก็เดินนี่ก็จะกลายเป็นลานจอดรถ ส่วนด้านในตึกนี่ก็จะเป็นตลาดที่เขาเจ้าเปิดประจำ ด้านในนี้ เป็นตลาดที่เปิดตลอดหมดมื้อนะเป็นตลาดที่ขายเป็นพวกเครื่องพวกเสื้อผ้า เป็นพวก เครื่องใช้อย่างต่างๆเพิ่นจะเปิดตอนสวย ถ่ายลง YouTube ฝากติดตามช่องเลยเด้อ
จ้าก้องไหนเนาะ
ซื้อช่องประดับดิน เลย <laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ในตลาดขัวดินนี้จะมี โซนที่เขาเจ้าขายเป็นพวกสิ้น สดนำนะอยู่ในนี่ทุกคน สิ้นหมูสิ้นควาย อยู่ในนี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน เพิ่นขายเป็นพวกสิ้นสดกัน ออกมาทางนี้ เขาเจ้าขายพวกปลา ที่นี่เขาเจ้าขายพวกปลาพวก ไก่ โอ้บักใหญ่ ปลาดุก
เอ้าจานนั้นบอกทราบป่านี่
อันนี้เป็นปลานิล ขายพวกมักไหม้เหรอบาง ทางเข้ามาเนี่ย มักไหม้
เอามาก่อนล้าหวานหวานๆพี่น้อง เกี้ยงหวานหวานๆซีมให้ได้ไหม ซีมมาเกี้ยงให้ได้พี่น้อง
8,000 กีบมังกรลาวไว้8,000ไว้ ในแดกว่าไอ้10,000ไอ้
อันนี้ในข่าวเป็นไร
โดยอันนี้ในขาว
เอามาซีมมาเกี้ยงหวานนี่ได้เด้อพี่น้องมาซีมได้บ่ซื้อบ่เป็นอย่างพี่น้อง
ตัวนั้นในแดง
ซีมมาเกี้ยงหวานนี่เด้อ
จักโลละ
2 โลไอ้
เอา2 โล อ๋อตอนนี้เพิ่นบ่ให้ใส่ถุงพลาสติกหวะ
ใส่ถุงได้เด้อ
อ๋อสมพอ เพิ่นให้หิ้วมะกล้วยนี่
ตลาดนี้เพิ่นให้ใส่ของอันนั้น
อ๋อเห็นข่าวอยู่ดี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 ปารินเห็นมีข่าวอยู่ว่าตลาดนี้อันเพิ่นบ่ให้ใส่ถุงพลาสติกทุกคนเพิ่นก็เลยใส่ถุงแบบนี้ให้มะกล้วยเพิ่นก็ใส่เชือกให้หิ้ว ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีได้ ก็ ลดการใช้ ถุงพลาสติกกัน คนมาหลายหลายก็สำหรับคลิปนี้ประดับดินจะจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วทุกคนประดับดินน่าจะได้ยางเกือบทั่วตลาดขัวดินนี่แล้วตอนนี้คนกำลังมาบักหลายละ ก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งได้คลิปนี้แล้วก็ใครยังไม่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ประดับดินเด้อสำหรับคลิปนี้ประดับดินจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจเด้อสบายดี